มองตาดูโลกนะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ไต๋ด่องร่องตูดจะพาน้องมารีนไปดูเต่านะครับ วันนี้ชีสก่อนหนึ่ง No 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 เดี๋ยวเราจะกางร่มวันนี้ไปดูเต่านะครับ วันนี้ดูร่มเจ็ดสีนะครับ ไป let's go
ไปกับรถของเกาะเต่าทัวร์
ว้าว นะครับขึ้นรถ รกหน่อยในรถ อ้าวขึ้น นั่ง โอเค พร้อมนะครับ คาดเข็มขัดด้วยเร็วคาดเข็มขัด คาดเข็มขัดด้วย นี่เราจะเดินทางไป อ่าวจุนเจือนะครับ นี่กับหาดทรายนวลแต่เราไปอ่าวจุนเจือนะครับ เราจะไปดูเต่ากำลังฟักไข่นะครับ ผมจะไปตรวจ DNA ด้วยครับว่า สายพันธุ์เดียวกันเปล่า ว่า เป็นลูกผมเปล่า นี่ครับหาดทรายนวลหรืออ่าวจุนเจือ เรากำลังขึ้นนะครับ เสียวไรนักอะ เสียวไรนักอะ
เสียวเหรอ มารินเสียวเหรอลูก เสียวไหม มารินเสียวไหม มารินเสียวไหม โอ้ <laughs> ชีส
อันนี้ ที่ถึงที่ลานจอดรถแล้วนะครับ ดูมะพร้าวอ่อน จอดฝั่งนี้ปลอดภัยดี ถึงแล้วครับผมเดี๋ยวต้องเดินไปอีกนิดนึงข้างล่าง เดี๋ยวรอชมทางเดินนะครับ อันนี้ก็เริ่ม เดินทางต่อกันนะครับเพื่อจะไปดูเต่า มารีนไปไหน ไปดูอะไร
ไปดูเต่า
เต่าเต่า ดูสีร่มครับเจ็บปวดรวดร้าว
จริงๆรถเครื่องลงไปได้เลยนู่น
สาย ดูทางเดินลงนะครับ
รองไงไปทางนู้น
ทางนี้ก็รอง
ผันนี้เลย พอพี่ตัน เขาน้ำมันจากการบ้าน แต่ว่าสวยเดี๋ยวนี้นะ สวยกว่าตรงนู้น
มาเรียนไปไหน
สวยดิ
โอ้
เซี่ยว น้องแซมเด็กบอกเซี่ยว
ซื้อมาวันนี้ พี่ก๊อฟให้มา
<laughs> ไปนะวังเวิร์ดได้ป่ะป้า
ไปทางไหนอะ
วังเวิร์ดงอ
ไปทางไหนอะ
วังเวิร์ดงอ
อ๋อ ป้าไปทางไหนอะ
เอา
นั่นน่ะทางซ้าย
กดเหนื่อยจัง
7 8 9 10 11 12 13 14
นี่แหละที่สวยที่จะพาแตมลงมามันก่อน
15 16 17 18 อ้าว stop.
อย่างนี้นะ
มีดอกกดข้างหัวอย่างเลย
นี่กำลังเดินทางต่อนะครับ อันนี้ถึงทะเลแล้ว
ทางไหนอะ ไปทางไหนอ่ะทางนี้เหรอ
อันนี้สวยนะ
โอ้
ถ่ายรูปดีกว่า นี่ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ แล้วไปดูเต่า เต่า
มารีนดูสิลูกเห็นไหมพอมารีนมาปุ๊บเห็นไหม
ตื่นเต้นจัดอ่ะ
baby ออกมาเลย
มันรอป้าป๋าไงป้าป๋าดังอยู่น้ำตาจะไหล ดูครับดูป้าป๋าน้ำตาจะไหล ลูกรอมาหนึ่งคืน
ไม่ออกเมื่อคืน
เมื่อคืนไม่ออกนะครับ
ดีจังเลย
อ๋อแต่เมื่อเช้าออกมาตัวหนึ่ง
นี่ครับมาดีนมาดู สุดท้ายลูกเราก็เกิดมาแล้วนะครับ รอมาหนึ่งคืนเมื่อคืน แล้วก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลูกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตรวจ DNA ของพ่อและลูกด้วยนะครับวันนี้ ดูนะครับ นี่ครับ
แต่หลุมนี้มันไม่ค่อยมีปะการังเท่าไหร่นะ
อันนี้ชื่อ
มันไม่ทับหัวมัน
อันนี้ชื่อไซรีนะครับ อันนี้ชื่อแม่หาดเพราะว่าออกมา2ตัวฉลกยังไม่มานะครับ
ต้องฉลกก่อนแล้วค่อยทรายลี
มันต้องไซรีก่อนไซรีหมู่หนึ่งครับ ไซรีแม่หาดฉลกครับ ฉลกหมู่3นี่นะครับ
ขอถ่ายหน่อยครับ
อันนี้มีไซรีนะครับนี่ตัวนี้จำไว้ด้วยนะครับว่าเป็นไซรี
ไม่ชื่อลุงเต่าแล้วอะค่ะ
อันหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามดีกว่า <laughs> ตื่นเต้นกับไปที่ว่าลูกคลอดออกมาไง <laughs> ทำตัวไม่ถูกอยู่
ทำตัวไม่ถูก
ว่าลูกเราทำไมหน้าตาแบบนี้
จ้า กลางคืนแรงไหมคะพี่
เมื่อคืนไม่แรงครับ
This one have 91.
แต่ว่าผมว่า
91 in this one.
อันนี้ตัวที่สามครับหมู่สามมาแล้วนะครับ หมู่สาม
หมู่สามมา
ฉลกนะครับ ตัวนี้ฉลก นี่ครับ ผมตั้งชื่อให้แล้วนะครับ ไม่ต้องเรียกลุงเต่ากันเยอะนะครับ ทีนี้ได้เรียกถูกนะครับ มีไซรี มีแม่หาดแล้วก็หมู่ฉลกนะครับ สามหมู่นะครับก็ต่อมีสามหมู่ แต่ที่เหลือตั้งกันเอาเองนะครับ ผมก็ตั้งไม่ถูกเหมือนกัน
91 ตัวตั้งเถอะ
มี90กว่า
ชัดนะ
90กว่าตัวนะ91ฟองนะครับ เต่านุ่นนะครับ เต่าเต่าป๊าป๊ามานอนรอตั้งคืนลูกมาแป๊บเดียวออกเลยออกเต่าเออเต่าไม่ต้องดูในโทรศัพท์ป๊าป๊าแล้ว
ป๊าป้าอยู่เหรอ
อยู่ตี 1แล้วครับ
ที่มา7 โมงเช้าเจอ5 คนตั้ง
เนี่ยนี่ไปพวก <laughs> มาตี 4ได้ไหมกลับตี 4นะ โอ้นั่นน่ะหลุมมันน่ะหลุมที่ว่าเราเฝ้าเมื่อคืน
You still have your glove on?
ก็เนี่ยหลุมเดียวกัน
ไม่ใช่ไอ้มุมที่ว่ามันซุดตั้งแต่เมื่อคืนนะ
No problem.
ใช่ไหม
น่าจะ
ใช่ไหมน้องแชมป์ที่ว่ามันหลุมเมื่อคืนอ่ะ
Yesterday, all
อยู่ตรงนั้นเลย
ออกมาลูกออก มา
Upside down.
อุ้ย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 ออกมาลูกสงสัยเห็นคนเยอะ เห็นได้ไหม
เออเออ
เฮียห้อง8ห้อง8ให้เขามาตอน5 โมงอ่ะเขาจะปล่อยตอน5 โมง
เขาบอกว่าลูกเขาอยากเห็นเนี่ยแม่เด่งบอกว่าเอฟเขาหน่อย
ทุ่มนึงเลยค่ะ6 โมงทุ่มนึงเลยค่ะ
ทุ่มหนึ่งเลยนะ
ใช่เมื่อ
มารินมารินนี่
มารินดูเต่าแล้วลูก
เต่าเต่า
เต่าแวแว
โอ้ยโอ้ยมีแสง
มาแล้ว
จังเลย
เย้มารินออกมาแล้วนู่นมาริน
ไม่ใช่มารีนนะลูกเต่า
มาแล้วมารินมาแล้ว เย้
ถ้าได้เห็นอย่างเมื่อคืนนะ ออกมาสี่ห้าตัวเลยรูเดียวกันนะ
เย้เต่า
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you เร็ว Happy birthday มาริน Happy birthday to you หมู่สามเย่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 
โอ้ย
สวัสดีครับฉลกบ้านเก่า
Before you do a runner out
เนี่ยออกมาแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ฉลกบ้านเก่า สวัสดีครับฉลกบ้านเก่า
โอ้ยออกมากลางวันเลย
ดิดไส้ไส้ นี่นะครับโฉลกบ้านเก่านะครับ ตัวนี้ หมู่ถ้าว่าอีกชื่อก็หมู่3นะครับโฉลกบ้านเก่านะครับ
น้องมาลีนน้องมาลีนโอ้ยมาลีนจะขึ้นมาเลย
นี่นะครับ3ตัว มีไซรีแม่หาดแล้วก็โฉลกเกิดโอ้เรียงลำดับได้ถูกต้องนะครับนี่ครับผมทีนี้ไม่ต้องเรียกลุงเต่าแล้วนะครับเรียกชื่อได้แล้วนะครับชื่อไซรี ไซรีแม่หาดแล้วก็โฉลก
ต่อไปน้องเต่า
no โอเคนี่ครับเขากำลังจะจับลูกเต่าเขาบอกว่า no นะครับห้ามจับนะครับ มารีนนะครับ โอ้ no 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 โอเค no no โอเคโอเค sorry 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 no โอเค โอเค
คนละเจ้ากันนั่นลูกค้าที่ขาย
โอเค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 
โอ้จะร้องจะร้อง
โอเค
โอเค
No no โอเค No โอเคตาม
ห่วงห่วงเราห่วงเรา ภูมิใจไหมล่าน
Chrissy
เกิดเหตุ
Stay away from my baby. No.
อันนี้เรามาส่งเต่าลงทะเลนะครับ ไปเร็วเดี๋ยวไม่ทัน แม่หัวลูกถึงไหมนี่
เกือบถึงก้มก้มก้ม ก้มนะก้มนะ หัวมาลินถึง ก้มนะก้มนะ ก้ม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 
เต่าเต่าเต่า เต่ามีที่รัก จีนเดินมาแล้วว่าคุณตัวบุกบุกบุก ไปไหนกันน่ะ
One flip. Okay. Can you go move the one that's flipped over for me?
แล้วตัวแต่มันพลิกกันแล้ว
Guys, just make sure you let him through.
Ay, se están saliendo por allí.
เดี๋ยวเขาจับตัวมันง่ายแล้ว They're gonna follow red line, you can't come over there.
อาสาสมัครคอยดูตัวไหนกลับ
แมวแมวนี่ นู่นมาไปดักหน้าดูดิ ไปถ่ายข้างหน้าดู
มาตรงนี้มาตรงนี้
โอ้ยตีนกูเมียจ๋า
เอ้าไม่เห็นขอโทษ
GoPro อ่ะ อยู่ในกระเป๋าสีดำอ่ะ
เท้าเหรอ
เอาให้เอาหยิบมาหน่อย ดูติ๊กด้วย
อันนี้เราส่งเต่าลงทะเลแล้วนะครับ
เอามาทันจนได้
ทัน
Like some of them actually going up.
นี่ครับ มาริน
เดี๋ยวหยิบเองเดี๋ยวหยิบเอง
มารินนี่
Getting back up.
มีหมู่3หมู่1หมู่2หมู่1 2 3หาดไซรีแม่หาด แล้วก็ฉลงบ้านเก่าครับ ชื่อผมตั้งชื่อไว้ให้
Oh, I think he's okay.
ไม่ผม <laughs> เอา3หมู่พอที่เหลือก็ช่างมัน <laughs> เดี๋ยวค่อยนึกอีกที
Oh, that's so cute how they swim.
มารินเอ้ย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 นู่นมารินจะไปเล่นกับเต่านะครับ นี่นี่นี่
ป้าถ้า
เดี๋ยวป้าลงไปถ่ายในน้ำเลย มาถือดิ ขอทางหน่อยขอทางหน่อยขอทางหน่อย ตัวนี้เป็นเหยื่อปลาเก๋าไหม อุ้ยดำแล้วดำแล้วไปเร็วด้วย โอ้
Non, oui, mais oui.
บาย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  ว้าว โอ้โอ้จ๊ะเอ๋ เย้ ไปแล้วไปแล้ว นี่ครับ คนเยอะมาก มารีนมาทำอะไร มาส่องเต่า มาส่องเต่า นี่เต่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาปลาเก๋ามากินนะครับ ใช่ครับ แน่นอนครับ จ๋า เดี๋ยวแป๊บเดียว bye bye ก่อนเร็ว โอเคครับเตะ นี่ครับจบเสร็จแล้วนะครับ อ๋อเหลือตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนะครับ เหลือตัวสุดท้าย อันนี้ตัวสุดท้ายนะครับ มารินมาส่งตัวสุดท้ายนะครับ ฮัลโหลเดี๋ยว ฮัลโหล นี่ครับ น้องมารินส่งตัวสุดท้าย นี่ครับ นู่นนู่นนู่น bye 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 เดี๋ยว bye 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 เต่า bye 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 เอ้ย ไปไปไปโอ้ไปแล้ว bye bye ไม่ใช่ bye bye เฮ้ ตัวสุดท้ายนะครับ
Let me say เต่าทองเต่าทอง we got left and right. If you
เย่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 วันนี้เรามาปล่อยเต่านะครับ ตัวสุดท้ายทันพอดีเลยนะครับ แล้วเราก็กลับบ้าน เย่เย่เย่เร็ว เย่เย่เย่
บ๊ายบาย ติดตามชมคลิปหน้านะคะ
โอเคครับ รอชมคลิปต่อไปนะครับ ว่าไต๋ด่องจะพาไปดูอะไรกับน้องมารีน บ๊ายบาย
บ๊ายบายยังมาริน
บ๊ายบาย
มารินบ๊ายบาย see
บ๊ายบาย see เอาบ๊ายบายเต่าโอเค